ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกท่านเนาะนะครับ อยู่กับผมนะครับบ่าวที่นะแอดพาท่านผู้ชมนะครับ มาตามตัวเลขของ ปู่ถ้ำนาคานะครับ และก็แม่พราหมณ์เนาะนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ เพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับ อย่างของพระอาจารย์งวดที่แล้วก็เขานะครับท่านผู้ชม นะครับ ปู่ถ้ำนาคาแต่ว่ามันเขาเลข3โตวเราต้องตัดเลนเนาะของแม่พราหมณ์นี่5005นะครับก็ตรงๆนะครับ นะครับฉะนั้นนะครับมื้อนี้ก็สีผ้าท่านผู้ชมนะครับ มาตามเนาะนะครับ ตัวเลข ว่าเพิ่นฝันได้เลขอหยังหรอกไป นะครับ นี่เป็นทางขึ้นเนาะนะครับ ซึ่ง เป็นความลำบากนะครับ ทางวัด สำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมนะครับก็ อยากจะหาทุนนะครับสร้างจริงๆก็ ตอนนี้เพิ่นสร้างพระพุทธรูปนะครับ พระเจ้าหาพระองค์นะครับ แต่ว่าก็อยาก มี ปัจจัยอยากมีเงินนะครับ มาสร้างถนนทางขึ้นเนาะไอ้ตรงนี้นี่มันลำบากเวลาฝนตกนะครับ มันขึ้นเนินขึ้นเขานะครับก็เป็นความลำบากจังหน่อยนึงนะครับท่านใดก็ที่มี พอมีอยู่มีกินนะครับ อยากจะเฮ็ดบุญสร้างสมบารมีให้กับเจ้าของ ก็ลองติดต่อมาทางวัดก็ได้เนาะนะครับ หรือว่าติดต่อมากับแอดก็ได้นะครับ เป็น สร้าง ถนนคอนกรีตขึ้นมาเนาะนะครับ นี่แหละ นะทางมันขึ้นลำบากเนาะนะครับ ขึ้นเขา นะครับ มัน ทางวัดกับบ่มีเงินเนาะนะครับ ก็อยากฝากท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ถึงแม้ว่าบ่มีโชคมีลาภนะครับ แต่ว่ามีอยู่มีกินพร้อมที่จะ เสียสละนะครับจตุปัจจัยมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน สร้างถนนก็ติดต่อมาได้เนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเอานะครับเดี๋ยวแอดสีผ้าท่านผู้ชมโอ้ทางมัน อาหารลูกโหด <laughs> เนาะนะครับไปเว้ากับ ปู่นะครับ แล้วก็แม่ภาพ ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ เป็นยังไงน้องงวดที่แล้ว
เมื่อที่แล้วก็มีญาติโยมเพิ่น ได้ ตาม มันเลขอันมันก็ได้นิดได้หน่อยผู้อันนี้เพิ่นก็ได้หลายคนอยู่ดอกพอได้ค่าน้ำค่าไฟค่าปูน
ครับ ก็ถ้าผู้ใดตัดเลนก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นผู้ใดส่วนมากเพิ่นจะเป็นเน้นบน
นะครับ ก็ถือว่า เขาทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้ว นะครับก็ดีใจนำเนาะนะครับ ดีใจกับไอ้ญาติโยม FC ที่ ได้ เบิ่งแล้วก็มีโศกกับปู่เนาะ เป็นยังไงงวดนี่ครับพระอาจารย์
งวดนี้ เว้าตามความฝัน
ครับ
เนาะ ต้นงวดฝันว่า มีโยมที่เพิ่นเอารถดินมา ให้อยู่นี่ประจำนั่นแหละ
ครับ
ฝันเห็น เพิ่นเอาทั้งแมคโครขึ้นมากับรถดำ
ครับ
ขึ้นมา
อืม
บัดท่านี่พระอาจารย์ว่าจะสั่งดินซีรถ
ครับ
พระอาจารย์บอกว่าบ่มีเงิน เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะออกให้เองซีรถเพิ่นว่าก็เลยฝันแค่นั้นแหละแต่ว่าก็บ่ทันหูตัวเลขดอก
อืม อืม
พระอาจารย์ก็เลย ตื่นขึ้น ก็ละ หลังจากนั้นก็พระอาจารย์ก็ไปวัด ปู่สวงคือเก่านั่นน่ะ
ครับ ครับ
ไปวัดปู่สวง บาดนี้ก็ไปกราบเพิ่นแต่ว่าก็บ่ได้ไปอีหยังดอกก็ไปเห็น ในต้นไม้ มันอ้าวก็เป็นงวดก่อนนี่ ดีได้นอก็เลยว่าจังซี่แต่ว่ามันเห็น
อืม
560นะ
560
แม่น
อืม
พระอาจารย์ก็เลยเอามานอน เขียนไว้560ที่นี่ ในความฝันนั่น ฝันว่าแม่พราหมณ์เพิ่นมาว่า สิมาอีหยังเว้าอีหยังเพิ่นว่า150ห่วยเฮีย150มันก็มีแต่150เท่านั้นแล้วก็เลยว่าจังซี่ เพิ่นมาเว้าเพิ่นมาบอกเลขบอกง่ายซะ บอกในความฝันนั่นน่ะว่า150เพิ่นว่าอ้าวมันคือเลขตัวเก่าพระอาจารย์ก็เลยว่า
อืม
ก็เลยเสดอตื่นขึ้นนะ
ครับ
ก็เลยมาเขียนไว้ก็ได้แค่นั้นแล้วก็ได้560กับ150นั่นแหละแต่ว่ามันเป็นคือเป็นตัวเก่ามันจะเลขตัวเก่าจะมาบ่
อืม
พระอาจารย์ก็ว่า ครับ
560
แม่น560
งวดเมื่อกี้ออก605
จังว่าก็มันคือเป็นเลขตัวเก่าก็เลยว่าจังซี่
อืม
มันก็เป็นไปได้เนาะแต่ก็แล้วแต่บุญวาสนาบางทีของเก่ามันก็มาเรื่อย
ครับ แม่น
มันก็บ่แน่บ่นอน
อืม
บางทีอาจจะเป็น ตัวเก่าก็ได้มันอาจจะเป็นบนเป็นล่างเป็นล่างก็เสีย
ครับ งวดที่แล้วออก05
แม่น
งวดนี้มันอาจจะมา6006ก็ได้
ก็เป็นไปได้เพราะว่าก็แล้วแต่
ก็ 27มันยังมา2งวด ครับ
นี่แหละแต่เว้าตามความฝันที่พระอาจารย์ฝัน
อืม ครับ
คือฝันว่าแม่พราหมณ์เพิ่น มาบอกเลข150ก็คือ M150 นั่นแหละ
อืม อืม
ในความฝันน่ะนะ
<laughs> โฆษณาให้เพิ่นได้ค่าโฆษณาบ่เนาะ
ก็เว้าตามความฝันแต่ว่าก็ขอให้ผู้ใดที่ถูกงวดสุดก่อนที่เพิ่นได้รวมปัจจัยมา
<laughs> เว้า ครับ
ถวายค่าน้ำค่าไฟก็ดีหรือว่าค่าอีหยัง ในวัดในว่าหรือว่าค่าดินที่พระอาจารย์เอาดินมาถมทางก็ขออนุโมทนาสาธุ
ครับ ครับผม
กับเพิ่นที่เพิ่นได้ร่วมมา
ครับ
จะเป็นเงินกี่บาทก็ดีก็ขอให้เพิ่นได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะที่ทำการสิ่งใดก็ขอให้อย่าได้ติดอย่าได้ขาดขอให้ลุล่วงไปด้วยดีขอให้ชนะอุปสรรคทุกอย่างขอให้ได้พบดวงตาเห็นธรรมหรือว่าถ้าเพิ่นมักทั้งธรรมก็ขอให้ดวงตาเห็นธรรมถ้ามักทั้งโชคลาภก็ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ
ครับ
มั่งมีสีสุขไปจนกว่าตลอดกาลและนานเทิน
นะครับผมขอบพระคุณครับปู่ครับผม
สาธุสาธุ
ครับผม นะครับสรุปตัวเลขเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับก็คือเป็นเลขนะครับฝันนะครับ นะครับก็คือฝันเห็นแต่เลขตัวเก่าเนาะนะครับ5060สีมาบอนะครับ ธรรมาไห่กับไข่อยู่ได้150ตัดเลนนะครับของ ปูทำหน้าค่าในส่วนมากจะตัดเลนนะครับของแม่พามก็ตัดเลนน้ำแหน่เด้อนะครับเพราะว่าอายุนี่ส่วนมาก ปูหรือว่าแม่พามเพิ่นก็สิ นักไปเลข3ตัวนะครับ3ตัวนี่กินยากนะครับท่านผู้ชม3ตัวนี่กินยากอีหลี นะครับฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับทั้ง2ชุดเนาะนะครับ ก็ให้ตัดเลนน้ำแน่นะครับก็ พรนะครับพระอาจารย์เพิ่นก็ได้ให้แล้วล่ะแอดคือสิบ่ให้ดอก นะครับบารมีพระท่านนี่พ่อสิได้อวยพรไผได้นี่ <laughs> อาจจะได้สร้างฝันเราไปได้ตัวเลขบ่ บ่ทันได้ เจ้าของหัวล้าน ไม่บอกใส่ผู้ทายหลาย <laughs> ครับผมครับเดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะนะครับบอกกับสร้างบ่ได้ดอกเบาแนวนี้เดี๋ยวสิมีเรื่องกับสร้าง <laughs> ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องสร้าง พอเที่ยงได้อยากได้เอาไปแบ่งปันให้ FC ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยัง มีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน FC เนี่ยบ่ครับ
สาธุสาธุสาธุเจริญพร เนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือหนองสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุจนขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา